เอามาโชว์สิคะในกระลอง ในกระลองกระเหลง <laughs> เก็บไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะเต็มถังนะคะสวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้สิพาไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่จ้ะ
เฮ็ดคลิปยาวนะ
เดี๋ยวสิไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่นะจ้า
ไปลง
ไปเมืองค่ะสิได้ฮอดโลบ่นะจ๊ะเนาะ <laughs> ไปดูกันจ้ะ มาถึงแล้วจ้า นะคะ หมากบลูเบอร์รี่จ้ะที่นี่เขาก็สิมาเก็บกันค่ะพี่น้อง นะคะถึงฝนจะไม่ตกหลายวันนางก็ยัง survive นะคะ นางก็ยังมีชีวิตรอดให้เรามาเก็บอยู่นะคะทุกคน เอาเดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันแล้วนะจ๊ะ
มันเอาถุงมือมา
นี่ค่ะ
เขามาเก็บแล้วบ่มันคือจะห่างๆวะ
นี่เก็บเขาสิเก็บแบบสีนะคะเนาะ งุ้ม ตัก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  แล้วค่ะเรามาตักกันเลยจ้า เอามาโชว์สิคะในกระลอง ในกระลองกระเหลง <laughs> เก็บไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะเต็มถังนะคะนี่จ้าเราก็เริ่มเก็บมาได้สักพักแล้วทุกคน นี่ ลูกก็สวยอยู่นะ ลูกก็งามอยู่นะคะนี่ นี่ค่ะ ลูกบลูเบอร์รี่เนาะ ก็จะมาเก็บ นะคะ คุณยายหล่อน ไม่ใช่จ้าถ่ายลง YouTube จ้า
วิดีโอยาวบ่
ใช่จ้าวิดีโอยาวจ้า
โอ้หมากอันนั้นดกที่นี่ หมากเลี้ยงงอนดกที่นี่ ไม่งามงาม ได้หลายเติบละ คู่นี้ก็สิประมาณ3 โลจ้ะ
คู่หน่อยนะ
เออ
คู่น้อยๆน่ะนะ
เออ
เนี่ยของ3 โล
2-3 โล
ของ3 โล ตุ่มแบบต่ำ เต็มไม่เต็มก็ต้องตัดอีกสักสามรอบ ได้ไหมทุกคน นี่ นะจ๊ะนี่ เราก็เก็บได้เท่านี้จ้า เราจะมาเทใส่ทางนี้ก็ 3-4 โลนะคะนี่ 3-4 โลนะคะถังใหญ่เรานะคะ นี่ค่ะทุกคน ไปดูใกล้ๆหน่อย นี่ตักขึ้นแบบนี้ค่ะแล้วก็จะมืออีกฝั่งหนึ่งจับเลยนี่ นี่ถ่ายให้ดูสินะทุกคน นี่จ้ะ อันนี้เราเก็บขายตามออเดอร์นะคะที่เขาสั่งเรามาเนาะ เราก็ไปทำความสะอาด ไปทำความสะอาดจ้า นะคะ ลูกใหญ่นะทุกคนลูกใหญ่ นี่เราก็มาชมป่าเหมือนเดิมนะจ๊ะทุกคนอันนี้ไม่ค่อยดกมากแต่ว่าเม็ดมันใหญ่ดีนะทุกคน นี่เนาะไปดูตรงนู้น ค่ะป่าเรานะคะ เก็บค่ะฝนเหมือนจะตกนะคะดีกว่าเมื่อวานเพราะว่าไม่ร้อนเท่าไหร่ จ้าหลังจากที่เราเก็บมาได้สักพักนะคะ ผลงานคุณยายค่ะอบอวบอบอวบปุติปิ นี่กระถางนะคะ นี่ค่ะทุกคน ต้น ตรงนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ต้องไปเจอที่ดกมากๆคุณยายตัก คุณยายตักอยู่อันนี้ลูกใหญ่อยู่นะ นี่คุณยายตัก ใช้ให้มึงไง <laughs> มาแต่เช้านะทุกคนบลูเบอรี่ ขอตัวไปเก็บก่อนนะจ้าขอตัวไปเก็บก่อนนะทุกคนนี่ อุ้ยดกมากเลยมึง